ในที่สุดพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ก็ผ่านด่าน แปด ปีของการเป็นนายกรัฐมนตรีไปได้ ภายหลังศาลรัฐธรรมนูญ วินิจฉัยให้ยึดวาระการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ตั้งแต่รัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ ประกาศใช้เมื่อ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ แต่เส้นทางของพลเอกประยุทธ์กำลังกลายเป็นอุปสรรคให้พรรคพลังประชารัฐทันที เมื่ออายุทางการเมืองในตำแหน่งผู้นำประเทศจะมีถึงแค่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เท่านั้น ทำให้พรรคการเมืองใดก็ตามที่อยากจะสนับสนุนให้เป็นแคนดิเดตนายกในบัญชีเพื่อสู้ศึกเลือกตั้งครั้งต่อไปจะมีชนักติดหลังในเรื่องวาระการดำรงตำแหน่งไม่ต่อเนื่อง เพราะด้วยเงื่อนไขการเป็นนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์ที่เหลือน้อยลงการจะเข็นลงสนามหาเสียงเลือกตั้งครั้งหน้าเพื่อหวังเป็นแม่เหล็กดึงคะแนนเสียงคงไม่ใช่เรื่องง่ายเนื่องจากคงไม่มีพรรคการเมืองไหนกล้าประกาศหาเสียงด้วยการชูพลเอกประยุทธ์ซึ่งเป็นนายกได้แค่สองปี เพราะเสียงจากประชาชนในประเทศต้องการผู้ที่ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้ทำหน้าที่อย่างต่อเนื่องเพื่อควบคุมเสถียรภาพรัฐบาลและดำเนินการนโยบายเลือกตั้งที่ได้หาเสียงไว้ทำให้ความเคลื่อนไหวของพรรคฝั่งรัฐบาลขณะนี้ตั้งแต่พรรคพลังประชารัฐพรรคภูมิใจไทยหรือพรรคประชาธิปัตย์ก็มองโอกาสทองถึงการผลักดันหัวหน้าพรรคของตัวเองให้ก้าวไปถึงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนใหม่เช่นกันขณะเดียวกันน่าสนใจว่าอนาคตทางการเมืองของพลเอกประยุทธ์ที่สามารถดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้อีกสองปีหรือจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้นจะมีโอกาสโคจรมาบรรจบรวมกันที่พรรครวมไทยสร้างชาติกับพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีที่มีอีกสถานะคือหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติหรือไม่เพราะความเคลื่อนไหวของสสพรรคพลังประชารัฐที่แสดงออกถึงความต้องการชัดเจนว่าสนับสนุนพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีในบัญชีพรรคสำหรับการเลือกตั้งครั้งต่อไปโดยติดเงื่อนไขในวาระนายกรัฐมนตรีเมื่อเปรียบเทียบกับพลเอกประยุทธ์ที่จะเป็นนายกขาดตอนหากได้กลับมาดำรงตำแหน่งอีกครั้ง ทำให้ข้อจำกัดของพลเอกประยุทธ์ครั้งนี้ไม่ใช่แค่ฝั่งรัฐบาลจะมองเห็นโอกาสอย่างเดียวแต่พรรคร่วมฝ่ายค้านอย่างพรรคเพื่อไทยก็ใช้จังหวะนี้เร่งปูทางกระแสแลนสไลด์ให้แพทองธารชินวัตรหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยเช่นกันไม่เว้นแม้แต่ท่าทีของพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลก็เดินสายเปิดตัวผู้สมัครของพรรคเพื่อลุ้นกับกระแสที่มาของคนรุ่นใหม่ในการเลือกตั้งครั้งหน้าที่สุดแล้วเงื่อนไขการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรียังไม่ครบแปดปีถึงแม้คำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญจะเป็นผลดีต่อพลเอกประยุทธ์แต่อีกด้านก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าการเลือกตั้งในปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบหก กำลังกลายเป็นจุดอ่อนที่เป็นชนักติดหลังชิ้นใหญ่ของพลเอกประยุทธ์ที่ส่งผลต่อบัญชีของพรรคการเมืองใดที่เลือกให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีอีกสมัย ดังนั้นคำวินิจฉัยที่ออกมามีหลายฝ่ายคาดการณ์ว่าอาจเป็นทางลงจากหลังเสือของพลเอกประยุทธ์เพื่อปิดฉากเส้นทางการเมืองที่ยาวนานมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และเปิดโอกาสให้องคาพยพสามปคนใหม่ได้เข้ามาอยู่ในอำนาจเป็นคนต่อไป